ค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีตอนเช้า เสาร์วันหยังบ่ลืมมือลืมเว้น <laughs> Kru Jai กระเลิง อัน มากินกาแฟเช้าด้วยกันเริ่มวันใหม่เริ่มวันใหม่เริ่มชีวิตใหม่นะคะ ชีวิตเราเริ่มต้นได้ทุกวัน ชีวิตเราเริ่มต้นได้ทุกวัน ตรงไหนที่มันทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราเป็นทุกข์เราก็หนี ไม่ชอบอะไรที่มันเป็น เขาเอิ้นเนี่ยก็ ท็อกซินน่ะนะ อยู่ในที่ของเราให้มีความสุข มันห่อน กินแล้วก็หิวไหม กินแล้วก็หิว หิวแล้วก็กิน เขาถึงเรียกว่าทำมาหากิน แม่นบ่พี่น้อง นั่นจ้ะ ชีวิต Kru Jai ลำบากลำบน บ่ได้นั่งเบิ่งโทรทัศน์ดอกพี่น้องเอ้ย นั่งเจ้ามาเฝ้า พอเฮ็ดวิดีโอ ว่า ถ้าพ่อใหญ่ตื่นแล้วมันเฮ็ดบ่ได้ เราสิเหลียกตาใส่ มันสิว่าเจ้าสิเฝ้าแว่ๆอยู่หั่นล่ะเด้อมันก็เมื่อยเด้เราสิว่า แต่ว่าทุกมื้อนี้เราก็ เฮ็ดหยังบ่ค่อยได้นะ เราก็นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่นี่เฮา นอนเบิ่งอยู่นี่นะ อัน โทรทัศน์อันข้างบนมันบ่ทันได้แล้ว ให้เขามาเฮ็ดแล้วล่ะเมื่อวาน แต่ว่าเขาเฮ็ดบ่แล้ว เพราะว่ามื้อนี้ยามมื้อเช้าสิมาเฮ็ดใหม่บัดนี้ ถ้ามันแล้วข้างบนเราก็จะได้เบิ่งข้างบนเราก็จะได้เฮ็ดคลิปนี่อัน ข้อยได้อัน ถ้าข้อยซื้ออันนี้มา อิหยังก็ ผักอันนี้แหมผักเซเลอรี่นี่แหม อันนี้มันจะดีต่อสุขภาพเด้อ ลดความดันล้างไขมันในเส้นเลือด มันจะล้างไขมันในเส้นเลือดอันนี้อันนี้ <laughs> เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นเซเลอรี่ มันจะล้างไขมันในเส้นเลือดกินไม่ดี ลดความดันนำจ้ะ กิน Kru Jai กิน กินได้ทุกมื้อจ้ะ กินให้ได้ทุกมื้อจ้ะ ห้างเทียก็เอามากินเป็นผักสด ห้างเทียก็ไปปั่น ห้างเทียก็ผัดใส่ไข่ใส่หยังนะจ้ะ เพราะว่า อัน Kru Jai เคยเป็นความดันสูง ดันสูงอีหลีแหม บ่แม่นดันทุรังแหม ความดันสูงแล้วก็ Kru Jai ปั่นกินซุมื้อตอนเช้า อัน เอา เอาจักนิดนึงประมาณนี้นะจ้ะ แล้วก็ไปปั่นคั้นกินแต่น้ำมัน แต่ถ้าเราปั่นใส่ผลไม้ใส่หยังน่ะ เราก็ใส่ลงไปหมดละจ้ะ มันก็ มันก็จะอร่อยอยู่ ถ้าเรากินน้ำมันน่ะ กิน กินนิดเดียวก็ได้ มันกินยากเนาะ บัดนี้พอ พอเรากลับไปวัดความดันโรงพยาบาลนะ ความดันปกติ Kru Jai ก็เลยรู้ว่าตัวเนี้ยมันลดความดันได้ บัดนี้หลังจากนั้นก็เลยกินทุกมื้อ กินเกือบทุกมื้อก็บ่แม่นว่าทุกมื้อถ้าเราซื้อมามันหมด เราบ่มีเราก็บ่ได้กิน แล้วก็จะบ่เอาใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ เพิ่นว่าผักที่ใส่ตู้เย็นมัน มันเป็นผักที่มัน มันบ่มีชีวิตแล้วเด้ มันตายแล้วนะ ไปอ่านมาแหม Kru Jai ก็เลยเอามาแช่น้ำไว้แบบนี้ล่ะ เวลาเราสิกินเราก็ตัด เราก็ตัดไปกินจ้ะ เราก็ตัดไปกิน มันก็ มันก็เนี่ย มันก็ มันก็สิแตกยอดขึ้นมาใหม่เด้ ถ้าเรากินช้านะ มันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่แบบนี้ ยอดใหม่มัน เนี่ยจ้ะพี่น้อง เราซื้อผักอันนี้เป็นผักที่บ่แพงจ้ะ ผักอันอื่นแพงกว่า ผักอันนี้บ่แพง แต่ว่าตั้งไว้นี่ ยามสิกินเราก็ เราก็ตัดไปกินจ้ะ ตัดไปผัดไปหนังใส่ไข่ง่ายๆก็ได้ อัน โอ้บัดนี้ นมขอนก้น หวานอยู่ก้น น้ำร้อนใส่ ดวงอาทิตย์มันก็ขึ้นใหม่ซุมื้อ คนมันก็เกิดใหม่ไปซุมื้อแหละ มันก็มันก็เกิดขึ้นไป อ้อ จ้ะพี่น้อง โดยปกติ Kru Jai ก็จะเป็นคนที่มักกินผักอยู่แล้ว ผักอีหยังก็กินจั่งซี้นะ กินให้มันได้หลายๆให้มันไปล้างลำไส้ล้างกระเพาะอาหารออกมา ก็ดูแลขนาดละจ้ะสุขภาพนะ ออกกำลังก็ออกอยู่จ้ะ ออกอยู่บ่แม่นบ่ออก เทิงเฮ็ดงานเทิงออกกำลัง มันก็สิพอละตั่วเนาะ แต่มันสิบ่พอเป็นหยังก็ได้ แต่มันสิพอเป็นก็ให้มันเป็นซะซั่นตั่ว มักกินโดนัท แต่ว่ามันก็บ่ดีดอก เพราะว่าโดนัทเขาต้องเอาไปทอดน้ำมันเนาะ จิ้มน้ำตาล <laughs> หวานขนาด นี่ว่าสิผัดอัน ผัดคุณทำไม ผัดนี่ยังก่อน ผักแป้นนะ กุ้ยช่าย ผัดกุ้ยช่าย ใส่ไข่ ไข่หมักตั้งแต่ อันเขาแช่ไว้ ตั้งแต่หมักให้ฝรั่ง ให้เพื่อนผู้ใหญ่พ่อใหญ่มานั่น แล้วเขาเจ้าพากันกินหน่อย เขาเจ้าบ่กินหลายคือเฮา กินคนละจาน มันก็เลย บ่หมดจักเทื่อ สิกินให้มันหมดเป็นอย่างๆไปนะจ๊ะ เพราะว่ามัน เราบ่กินมันก็ มันก็สิถิ่มแหม เสียดาย เพราะว่าอิหยังมันก็แพงจ้ะ ทุกของทุกอย่างแพงมากๆ มื้อนี้แดด บ่ฮู้ว่ามื้อนี้มันสิจักองศานะ บ่มื้อวานก็มันบ่แม่นสี่สิบพู้นล่ะ สามสิบเจ็ดนะ ร้อน มีหยัง Kru Jai ก็ลงไปจ้ะ อาศัยพี่อาศัยน้อง อาศัย เอฟ ซี อาศัยเพื่อนๆมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆนะคะ อัน มื้อแลงหกโมงออสเตรเลียก็บ่ฮู้ว่าบ้านเฮามันปานใดเนาะ เดี๋ยวกลางเว็นกะ กลางเว็นมื้อนี้ มื้อนี้หัวแล้วแล้ว แล้วก็ พอดื้อหัวนี่มันทับแปลงผักออกแล้วแล้วบัดนี้ มื้อนี้พ่อใหญ่เลา มื้อวานพากันไปซื้อขี้งัวขี้ไก่ขี้ม้าขี้หยังสารพัดมา <laughs> มานี่ เลาบอกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยตื่นข้อยสิขุดให้แปลงผักหั้นนะ เจ้าบ่ต้องขุดดอก เจ้าเฮ็ดงานหลาย เจ้าเมื่อยพะนะ ห่าข้อยตื่นข้อยเฮ็ดได้ว่าซั้นเลาว่า ก็เลยท่าเลาตื่นก่อนให้เลาไปขุดให้ ข้อยแช่ผักไว้แล้ว อืม มันเน่าแล้วเว้ย แช่ไว้สองมื้อแล้ว แม่ไปแซ่ในผักบุ้งไว้ นี่พี่น้องเมล็ดผักบุ้งบ่ได้มาไกลๆเด้นี่เมล็ดผักบุ้งนี่ มาจากเมลเบิร์นพุ่นเด้นี่ น้องมาจากเมลเบิร์นแล้วเอามาให้ บ้านพี่อั่น เจ้าอย่าปลูกหลายเด้อจะแบ่งปลูกว่าซั่น Kru Jai ก็เลยคิดว่าเอ้า มันก็บ่หลายมันสิได้แปลงหนึ่งอะนะ ก็เลยปลูกห่ามันได้เม็ดมันเฮาเก็บเม็ดจั่งซี้นะเฮาบ่ได้ว่ากินหมดแหม หามันมีเม็ดมีในเฮาก็จะได้มันเป็นดอกเฮาก็จะได้เก็บพันธุ์มันจั่งซี้นะเพราะว่า อิหยังมันก็แพงจ้ะที่อิหยังเกี่ยวกับไทยนะเกี่ยวกับมาจากไทยนะ เพราะว่าจะเป็นเมล็ดผักเมล็ดมะเขือเมล็ดพริกอิหยังเนี่ยจะแพงหมดจ้ะ ซองน้อยๆซองเท่านี้ ก็ห้าดอลจ้ะมันสิมี มันสิมีในอยู่ในหั้นน้อยๆนะบ่หลาย เขาก็จะให้มาจักห้าสิบเม็ดนี่ล่ะ อัน อันนี้มันก็งอกดีอยู่เดะนี่ มันสีขาวๆขึ้นมาแสดงว่ามันสิงอกอยู่จ้ะ สิเอาไปปลูกมื้อนี้ล่ะ อันนี้เป็นเม็ดอัน เม็ดอิหยังเกาะเม็ดผักสลัดแหมเนี่ยแช่ไว้เนี่ยสองมื้อแล้วมันสิเน่าซะบ่ คันบ่ได้ลงดินมื้อนี้เน่าแท้ล่ะจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า Kru Jai ก็มาเว้าเล็กๆน้อยๆนะพอได้มีคลิปขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกคน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่พี่น้องที่สนับสนุน Kru Jai สิ มาให้กำลังใจตลอดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ